เฮ็ดหยังเฮ้ย
อ่ะ เอ้า
<laughs> ตกใจว่าเด้อ
แม่จะเฮ็ดหยังลูกอ่ะ
เฮ็ดหยังอะล่ะพากันเฮ็ดหยังอะล่ะ
เอาลูก
อู้พ่อบ่อู้พ่อบ่
ไอ้
อู้พ่อบ่
ฮะ แม่เฮ็ดหยังล่ะ
สบาย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
เฮ้ยสบายดีกันลูกสบายดีกัน
แม่ไรเดี๋ยวนี้คือบ่ลงจากเอิกเลยเดี๋ยวนี้เฮ้ย
สบายดีกันลูกสบายดีกัน
เฮ้ย แง่นบ่ลูกบ่
แง่นบ่ลูก
แง่นบ่
แง่นบ่ได้ให้พ่ออุ้มบ่
เฮ้ยเฮ็ดแอแหล่อยู่แท้นี่บ่ เฮ็ดอ่องดองอยู่แจ๊ะนี่ ให้เจ้าลอยอ่องดองเลยแจ๊ะก็ดีบ่
หือ
บ่ เฮ้ยใช่ลูกใช่
มา ให้พ่อกอดบ่ลูก
บ่
นอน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 จ้ะ
ชอบมึงเด้อเชือกอูสิขาดเดิมเด้อ บ่ได้นักจะลองนักพ่อเจ้าหัน
บ่ขาดแล้วลูก
นักพ่อเจ้าหัน
สองชั้นพุ่นเนาะลูกเนาะ
อีแม่ยังบ่ได้กล้าขี่ได้
สองชั้นพุ่นเนาะ
ตกใจมาแม่นหยัง
เห็นบ่
บ่
หือ
ใช่ลูกใช่ ใช่
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยลูก
ใช่ลูก
ประตูเมือแล้ว
ประตูเมือแล้วเมื่อกี้นี่
ประตูเมือแล้ว
ประตูไปเฮ็ด
หัวยุ่มย่อมยุ่มย่อมยุ่มย่อมกินนี่นะหัวยุ่มย่อมยุ่มย่อมยุ่มย่อมอยากเมือนำประตูได้กินนี่นะ
พ่อตู้กับแม่ตู้บอกว่าบ่อื่นให้ไปนา ไปเอายามแม่ตู้ว่าว่า
หือไปเอา
ประตูนั่นจะไปซีข้าวใหม่
หือ มีข้าวใหม่แล้วบ่
ยำแลดใส่ปากหลานกูนี่ด้วยสู้ว่ะ บ่แม่ตู้ว่าว่าซี่บ่
หือ
บ่ให้หลานไปกินข้าวใหม่บ่มื้ออื่นน่ะบ่ เฮ้ย ใช่เด้อ
เอาลูก
หึ
จะได้กินข้าวใหม่แล้วบ่ลูก ฮะ
ว่า
ให้แนมลูกแนมลูกแนมลูก
ลอยอ่องลองบ่
ฮะ
ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ็ดอ่องลองอยู่เด้อดิวุ้งน้อยนะ ตึงแม่นี่ มาแล้ว บ่ ไผ
มา
เฮ้ย
หันหน้ามานะลูกมา หันหน้ามา มา พอสิได้หอมนี่มา
หันทางให้ หัน หอมหัว หอมหัวฮะจ้ะ
หันแก้มมาไหม
แน่นนะลูก
หันแก้มมา พอสิหอมนี่มา
ใช่
ไปไว้ มันบ่ถึงนี่ไว้ มันบ่ถึงนี่ มา บ่ถึงแก้มนี่มา
ใช่เด้อ
เป็นจังได
หืม
เป็นจังได หืม
ลอยอ่องลองบ่ลูก
หืม
ว่าอีหล่าขี้อูบ่ลูกบ่
หืม
หืม
บ่ลูก
เฮ้ย
หืม
พ่อมาบัดหลับปุ๋ยเลยบ่ลูกบ่ นอนแจบบ่
หืม
รู้สึกว่าพ่อมานอนยามบ่
หืม
บ่ บ่ลูก หืม
บ่ลูก
นอนกับแม่ตื่นทุกชั่วโมง นอนกับพ่อนอนบ่ายโมง ตื่น 7 โมงเช้า มื้อเช้านี่เก่งมาก มื้อเช้านี่ บ่รู้ว่า มึงแน่ลูกโชว์พุงนะ
โชว์พุงบ่ลูก
บ่ ใช่ดอก คือแน่แม่คักแท้
บ่ เสื้อหลุดบ่
เสื้อน้อยแล้ว
เสื้อน้อยแล้วบ่ลูก
เสื้อน้อยแล้ว บอกอีพ่อซื้อเสื้อให้ใหม่ดู เสื้อน้อยแล้วจ้ะ เฮ้ย ใช่ลูก ใช่
ฮึบ
คือมายิ้มมาแย้มให้ลูก
มายิ้มบ่ ต้องนอน ต้องนอนอยู่ข้างล่างบ่
หืม หืม อีหล่าคือบ่ยิ้มดอก
หืม
เอ้ย
งานหวนซ้ายหวนขวาอยู่ได้หัว
เอ้ย
เห็นบ่ เห็นบ่แม่ เห็นแม่บ่
ใช่ อยากมานำแม่บ่ลูก
หืม
หืม อยากมานำกันบ่ เฮ้ย
หมดไป หมดไป
อยู่ในอีพ่อนี่ เออ อยู่ในอีพ่อนี่เจ้ากะ
เว้ย อยากออก อยากออกเฮ้ย อยากออกเฮ้ย กอดไว้เฮ้ย กอดไว้
หายแล้วโลดอีพ่อนะ หายแล้วโลด เว้า เว้าอยู่ ปล่อยข่อยแน่ค่ะ บอกอีพ่อไว้ ไป
กอดไว้ กอดไว้
เฮ้ย
ตึก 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 ฮะ
บ่ลูก ไส
เห็นบ่ ไอ้แจ็ค ผู้บ่าวแจ็คเกิด
ผู้บ่าวเจ้าออกก็ได้ ผู้บ่าวเจ้านะ เกิดแล้ว ผู้บ่าวแจ็คเจ้านะ โอ้
ลูกสาวผู้บ่าวเจ้าพ่อก็ได้ 2 เดือนพอดี
เอ้ย บ่
2 เดือนครับ จักมื้อเนาะ
สิได้ผัวน้อยคือแม่จ้อยบ่ แม่จ้อยก็ได้ผัวน้อย ได้พ่อบุญนะ น้อยกว่าแม่ได น้อยกว่าอีแม่ได น้อยกว่าอีแม่ 2 ปีพุ้นได๋ อีพ่อนั่นได บ่ บ่ เฮ้ย บ่ บ่ลูก เฮ้ย ที่คือหน้าขาวแท้ลูกแม่นี่ บ่ลูก บ่ บ่ได้แม่นสาวแหล่ใดๆ อันนี้บ่ บ่ลูกบ่ หืม หืม เบิ่งแน่พ่อเจ้าเฮ็ด พิลึกนะลูกเนาะ พิลึกอีพ่อนี่เนาะ
นอนเหยียดวะ นอนเหยียด นอนเหยียด
เอ้ย
นอนปิ้นท้องอยู่นี่ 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 หึ นี่ นี่ หึ เอ้ย หึ
นี่บ่นอนปิ้นท้องบ่ บ่ บ่
ผู้มันเหยียดนะ
เอ้ย เพิ่นสิตกเลยเฮ้ย
เบิ่ง พาขี้อู พาขี้อู อู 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 อู
พ่อบ่ขี่หรือลูกขี่นี่
ลูกแล้วขี่
แม่ว่าพ่อมากกว่านั่น
มาลูกเนาะ มีแฮงบ่ลูก มีแฮงบ่ มีแฮง
พ่อก็อยากก่อยหลายกว่าเนาะ
มา
FC ของลูกไล่ตาบ่แหละเนาะ FC ป้าลุงเนาะลูกเนาะ
มา มา มา
เนาะ
มา พ่ออุ้มบัดนี้ พ่ออุ้มบัดนี้ อีหล่านอนลายนะ อีหล่านอนลายนะ เบิ่งเสื้อ อึ๊บ เบิ่ง พ่ออุ้มลูกก่อน อึ๊บ
อึ๊บ อึ๊บ เฮ้อ ติ เฮ้อ ยังอะ อีหล่าบ่อยากลงบ่ บ่
มา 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 ฝนตกจังลูกนี่
โอ้ เดือบ เดือบ เดือบซ้ำ
ตกแล้ว เกี่ยวข้าวโอ้
โอ้ย
ข้าวเหลืองแล้วบัดนี้
สุกบ่แหละ
ลูก
ใช่พอบ่เห็นซ้ำ เดือบแท้
เดือบบ่ เดือบบ่
จ๊ะเอ๋
มา อี เบิ่ง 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 คนนั่งกันเบิ่ง นั่งลง
ใช้ลูกใช้
อึ๊บ อึ๊บ
ว้าย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย ใช้ลูกใช้ ใช้
เห็นบ่แม่ เห็นแม่บ่
ใช้ เห็นแม่บ่ บ่ ใช้ลูก เกลียดหน้าหย่อแท้
บ่ลูก
เกลียดหน้าหย่อแท้ลูก บ่
เป็นไงลูก
เอ้ย
เอา เอา นั่ง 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 นั่ง
อยากนั่งบ่
อยากนั่งบ่ อีหล่า
อยากยืนติเฮ้ย อยากยืนติ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
แข่งเพิ่น
อึ๊บ
ฮะ บ่ลูก บ่ เอ้ย เอ้ย ใช้ลูก ใช้ ใช้
ใช้ เห็นไหม
ใช้ ฮะ ใช้ลูก เฮ้ เฮ้ ใช้ลูก เฮ้ย เฮ้ย ใช้ พี่ตู้เมือปะละบ่ บ่ พี่ตู้เมือปะแล้ว เนาะ เออ มาแล้ว อยากเขย่าลูกนะพ่อ ลูกบ่ได้ไห้ในห้อง ว้าย ง่วงนอนนะเฮ้ย
ง่วงบ่ลูก
ง่วงนอนแล้วเฮ้ย บ่ เฮ้ย ใส่ลูก ใส่ ใส่ อย่างงานแม่แจ๊กก็ดี
แม่นบ่
อย่างงานแม่แจ๊กก็ดีบ่ อยู่ได้บ่แล้ว อยู่ได้บ่แล้ว
ไปแม่จะไป ไป เราสิไปแล้ว ให้พ่อหอมกัน พ่อหอมกัน หอมกัน หอมกันมา ເອີຍ ໄຫ້ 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 ຫຶ ຫຶ ແນມຫຍັງ ແນມຫຍັງ?
ອີຫຼ້າແນມຫາຫຍັງ?
ແນມຫາຫຍັງລູກ?
ຈ໊ະເອ
ອຸ້ຍ
ຈ໊ະເອ
ອຸ້ຍ
ເອີຍ ບາດຢູ່ກັບແມ່ນະ ຮ້ອງດາວ ເຢ້ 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 ເຢ້.
ຄືບໍ່ຮ້ອງມື້ນີ້ ຄືບໍ່ຮ້ອງມື້ນີ້ ຄືບໍ່ຮ້ອງລູກ ຄືບໍ່ຮ້ອງ ຄືບໍ່ຮ້ອງ. ໂອ້ ບໍ່ ຢາກໄຫ້ອັນນີ້ ບໍ່ແມ່ນນີ້.
ອີພໍ່ຫຼິ້ນແຮງເດ້ ຫອມລູກປານໃດຊະຈົນວ່ານັ້ນ. ໂອ້ ຈັກຊິເອົາຈັ່ງໃດກັບລູກ. ເຫຼື້ອມແທ້.
ເອີ
ອີຫຼ້າຢາກນອນຍັງ?
ອີຫຼ້າຢາກນອນບໍ່ລູກ? ອີຫຼ້າຢາກນອນ ທີ່ນອນບໍ່?
ມາລູກ
ມາ ມາ ເອົາ ມານີ້ ເອົາ ເອົາ ຍັງນີ້ ຍັງອັນນີ້ນະ ຍັງອັນນີ້ລູກ ນີ້ ວ່າ
ເຫຼື້ອມແທ້ເພາະ
ຫຶ
ເຫຼື້ອມອີ່ຫຼີ
ເຫຼື້ອມປະຕູບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ ມາ ມາລູກ ນີ້ ເອົາ ແມງວັນ ແມງວັນ. ໄດ້ຍິນບໍ່ລູກ? ໄດ້ຍິນບໍ່? ຫຶ? ບໍ່ລູກ ໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່? ຫຶ? ເຈົ້າຫອມນີ້ກູ ຫອມນີ້.
ຫື? ຄືນີ້ຍັງບໍ່ພໍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ພໍເດ້
ບໍ່ເຄີຍພໍຕິ
ບໍ່ເຄີຍພໍເດ້ນີ້ເນາະລູກເນາະ. ຫອມສ່ຳໃດກໍບໍ່ເບື່ອ.
ແຕ່ແມ່ຈ້ອຍໄປຊ່ຳນີ້ກໍຍັງຢູ່ນຳກັນຕະຫຼອດກໍໄດ້.
ຮະ ຮະ ຮະ
ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ອີແມ່ກໍ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ວ້າຍ ວ້າ ວ້າ
ໃສ່ ໃສ່
ເວີຍ ວ່າ ຢາກນັ່ງແບບໃດດຽວນີ້ນະ?
ໃສ່ນ້ຳແລ້ວເອົາມາໃຫ້ລູກກິນ ໃຫ້ ຄືເຫັນລູກກິນນົມຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນນ້ຳ.
ໃຫ້ນ້ຳ ອ້າວ ຢາກກິນນ້ຳບໍ່ລູກ? ปื้อ ຜູ້ ກິນນ້ຳ ກິນເອົາ ກິນເອົາ ອັນນີ້ ກິນຫຼາຍໆ ກິນຫຼາຍໆ ຈະໄດ້ຜິວສວຍໆເດີລູກເດີ. ຊິບໍ່ໄດ້ເປັນສາວແຫຼເດີ. ຫື ຫື ຫື
ແຫຼກະຢ່າມັນເນາະ ເນາະ. ບອກອີ່ພໍ່ເນາະ ຈະຕຽມເງິນໃຫ້ເຮົາໂລດຊະ ໃຫ້ເຮົາຊື້ຄຣີມຊະ.
ຂີ້ມາທາເອົາຈ້ະ.
ກຳກຳປັ້ນບໍ່ນີ້ເຮີ້ຍ ກຳກຳປັ້ນບໍ່ເຮີ້ຍນີ້ເຮີ້ຍ.
ແຕ່ກຳມັນຂຶ້ນຢູ່ໃດ ໄຄກວ່າເກົ່າຢູ່ໃດເນາະ. ເດ້ ເບິ່ງມືພໍ່ກະຮູ້ຫະ.
ເຮີ້ຍ
ເອີຍ ອີພໍ່ແຫຼະເນາະ ອີພໍ່ແຫຼະ ກວ່າຍັງເວົ້າໝູ່ແຫຼະເນາະລູກເນາະ.
ຕຶງ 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 ຕຶງ.
ອີ່ມບໍ່? ອີ່ມແລ້ວບໍ່?
ພໍລະ ອີ່ມແລ້ວ.
ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ອີ່ມແລ້ວຫຍັງ? ອີ່ມແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍ? ບໍ່ ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ຮະ? ອີ່ມແລ້ວບໍ່ ຫຼືຍັງທັນໄດ້ອີ່ມລູກ? ຮະ? ບໍ່ອີ່ມບໍ່? ບໍ່ອີ່ມບໍ່? ຈ້າ.
ກິນນົມເມື່ອກີ້ນີ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳ.
ກິນນົມ. ວ້າຍ
ສະໝັກ
ພຽງ
ເພຍ ປາ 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 ປາກະໝ່ອມກັນ ປາກະໝ່ອມກັນ. ເອີຍ ເອີຍ
ພຽງ
ເອີຍ
ພຽງ ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ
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 ເຮີ້ຍ
ພຽງ ສຳລັກບໍ່ລູກບໍ່?
ເຮີ້ຍ
ບໍ່ ເອີຍ ໃຊ່ລູກ ໃຊ່
ເປັນແນມ
ໃຊ່
ແນມ
ແງ່ນບໍ່? ແມ່ໄປຊ່ຳນີ້ກໍແງ່ນບໍ່ລູກບໍ່? ຖ້າແມ່ໄປກ່ຽວເຂົ້າ ກ່ຽວເຂົ້າລູກຊິບໍ່ໄຫ້ບໍ່? ຫຶ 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 ໄປບໍ່? ໄປບໍ່ ໄປນາບໍ່? ໄປ ໄປນານຳແມ່ຕູ້ ໄປ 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 ໄປ. ເອີຍ
ໃຫ້ແມ່ຕູ້ມາຫຍອກຄືຫົວຢູ່. ຫື
ແມ່ຕູ້ຫຍອກຫົວຍຳໆຢູ່ຕິ. ໃຊ່ລູກ ໃຊ່ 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 ໃຊ່.
ເອີຍ
ໂອ້ຍ ຢາກໃຫ້ແມ່ອຸ້ມບໍ່ລູກບໍ່? ໃຫ້ແມ່ອຸ້ມແບບນີ້ບໍ່ລູກບໍ່? ໂອ້ຍ ມັກ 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 ມັກ.
ລູກ ອາລົມບໍ່ດີນະ ອາລົມບໍ່ດີແລ້ວບໍ່ລູກ? ອາລົມບໍ່ດີນະ ບໍ່? ຮະ ຮະ
ຄຸຍນ້ຳໃຫ້ແມ່ບໍ່?
ແກ້ມອຶ່ງບໍ່ນີ້ ແກ້ມອຶ່ງບໍ່ນີ້ນະ? ຮະ ບໍ່ ແກ້ມອຶ່ງບໍ່ລູກ? ຮະ ຫື ບໍ່ລູກ.
ເອີຍ ກິນນົມ.
ອາຍ ຈະອີ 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 ເອີຍ ເອີຍ ຈະອີ.
ເພິ່ນຢາກນອນແດ່ນັ້ນ ສວຍເຕີບແລ້ວ.
ຈະອີ ນອນບໍ່ລູກ? ຢາກນອນບໍ່? ອີຫຼ້າຢາກນອນບໍ່ລູກ? ຮະ? ອີຫຼ້າຢາກນອນບໍ່ລູກ? ນອນໄໝ ຈະມາ ມານອນໄໝ?
ນອນບໍ່?
ໄປໄໝ?
ນອນບໍ່ລູກ?
ຢາກນອນອີ່ຫຼີເດ້ນີ້. ມາ ພໍ່ຫອມກັນມາ ຈັ່ງນອນມາ. ພໍ່ຫອມກັນມາ ພໍ່ຫອມກັນມາ. ມາ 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 ມາ. ເຮີ້ຍ ຫອມກັນດ້ວຍນີ້ ຍັງທັນໄດ້ຫອມຢູ່. ເອີຍ ມາ ມາ ເຮຍ ພໍ່ຊິຫອມນີ້ມາ. ເອົາໄປ ລົງນອນກັນມາ ເອົາໄປ.
ນອນບໍ່?
ມາ
ມາແມ່ໃຫ້ນອນມາ.
ເອີ ໄວ້ ໄວ້ ມາເລັວ ເລັວ ເລັວ.
ນອນມາລູກ. ຕບຕູດ
ມາ ມານີ້ມາ.
ມາ ຕບຕູດໃຫ້ມາ. ລູກເບິ່ງ ລູກເບິ່ງ ອີຫຍັງໝົດບໍ່ນີ້.
ໄຫ ໄຫ ໄຫ.
ມາແມ່ຕົບຕູດໃຫ້ມາ.
ໄຫ.
ຕົບຕູດ. ບໍ່ນອນບໍ່? ອີຫຼ້າບໍ່ນອນບໍ່ລູກ? ຫື? ຫື? ໃຊ່ແລ້ວ.
ໄຫ ໄຫ ຫື? ຄຶງໄວ້ກໍບໍ່ຢູ່ບໍ່? ຢາກຫຼິ້ນນີ້. ຢາກຫຼິ້ນ. <laughs> ຊິຍ່າງແລ້ວບໍ່ລູກ?
ຊິນອນນັ້ນ.
ຮະ? ຊິນອນແລ້ວບໍ່? ເພິ່ນໄດ ບັດເພິ່ນຊິຫຼັບກໍໄດ້ <laughs> ວ່າ ບັດຊິຫຼັບກະ ຫອມກ່ອນ ກ່ອນຊິຫຼັບນີ້ ໃຫ້ພໍ່ຫອມກ່ອນ. ຢ່າຫຼັບແລ້ວພໍ່ຫອມຕື່ນນະ ເຫັນບໍ່ລູກ? ເອີຍ ນອນ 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 ອີຫຼ້ານອນ ນອນ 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 ອີຫຼ້າລູກພໍ່ນອນໄດ້ໄໝ? ເອີຍ ຫຼັບຕາແດ່ ຫຼັບຕາແດ່ນີ້ ໂອ້ຍ ງ່ວງນອນແລ້ວນີ້ ນອນລູກນະ. ເອີຍ
ໂດຍຊະ ໂດຍຊະ ບອກພໍ່ກ່ອນໄປ ໄປ ໄປ. ຕ້ອງຫຼິ້ນຕອນເພິ່ນຕື່ນນອນໃໝ່ ເພິ່ນຊິອາລົມດີ. ແຕ່ນີ້ເລີ່ມງ່ວງແລ້ວ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ນອນຈ້ະລູກ ໄປ ນອນໄປ ນອນເດີ ນອນເດີ. ເອົາ ໃຫ້ແມ່ຕົບຕູດນອນ ເອົາ ແມ່ຕົບຕູດນອນ.
ໝົດຂາດໝົດຈັກຢູ່ໃສ.
ຕົບຕູດນອນເດີລູກເດີ ແມ່ຕົບຕູດນອນເດີ. ເອີຍ ຊິນອນເດ້ນີ້ ຫຼັບງ່າຍແທ້ລູກພໍ່ນີ້ ບໍ່ ຄືຫຼັບງ່າຍແທ້.
ໂອ້ຍ ສ່ຳຢາກນອນ.
ເອີຍ
ເພິ່ນບໍ່ຢາກນອນນະ ເຮັດແນວໃດເພິ່ນກໍບໍ່ນອນ.
ພໍ່ຄືງ່ວງເດີ. ເອີຍ ລູກສາວພໍ່ຊິນອນແລ້ວບັດນີ້. <laughs> ອັນນີ້ ອັນນີ້ <laughs> ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ
ຮຽບຮ້ອຍ.
ຫຼັບບັດນີ້.
ຕ້ອງຫາແນວໃຫ້ເພິ່ນກາດແບບນີ້ເລີຍ.
ນີ້ <laughs> ແອບມຶນຢູ່ເດ້ ແອບມຶນຕານ້ອຍຢູ່ເດ້ນີ້. ຮະ ເອົາ ນອນ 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 ນອນ.
ພໍ່ໄດ້ລູກ ພໍ່ເຮົາໄດ້
ນະ ບໍ່ລູກ
ກວນຢູ່ໄຫຼບໍ່ລູກບໍ່? ໄດ້ໄດ
ເປັນໄດລູກ?
ຫຶ?
ຈຶ່ງຈຶ່ງບໍ່?
ຈຶ່ງແນ່
ຈຶ່ງຈຶ່ງ
ຈຶ່ງແນ່ກໍ
ມາສະມາ ພໍ່ກໍຊິນອນກ່ອນຈັກໜ່ອຍໜຶ່ງເດີ ພໍ່ກໍຊິນອນຈັກໜ່ອຍໜຶ່ງກ່ອນເດີ. ມາຫອມແກ້ມກ່ອນມາ. ບໍ່ຢາກໄປໃສແລ້ວ ຢາກຫອມນີ້ ຢາກຫອມແຕ່ແກ້ມລູກນີ້ ຢາກຫອມແຕ່ແກ້ມລູກນີ້ ຜົມຫົວລ້ານນີ້ ຜົມກໍບໍ່ມີນີ້.
ເດີ ມື້ອື່ນໄປກ່ຽວເຂົ້າແທນແມ່ເດີ ເດີ ເດີ ບອກພໍ່ເດີ ດຽວແມ່ຕູ້ປັ້ນເຂົ້າໃຫ້ອີ່ແມ່ເຮົາໄດ້ເຖາະ.
ເຮີ້ຍ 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 ເຮີ້ຍ
เดี๋ยวแม่ไปหาแพน้อยมาให้กอดกันลูกมา นี่แพใหญ่โพด
หลับแล้วพี่น้องเอ้ย บัดเพิ่นสิหลับก็ได้ <laughs> บัดเพิ่นสิหลับก็หลับง่ายเลยนะ บัดบ่หลับนี่ โอ้ เบิดคืน
บ่เฮ็ด บ่กล่อมให้เพิ่นเมื่อยก็ได้ อันคันเพิ่นบ่อยากนอนน่ะ บ่กล่อมให้เมื่อยก็ได้ คันเพิ่นเมื่อย อันอยากนอนแล้วนั่น โอ๊ย บ่ได้ยะ บงใส่ก็หลับ
หลับแล้วนะ โอเคซะเนาะ ลูกสาวหลับแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญกะหลังจากที่มาจากเชโปนพี่น้องเอ้ย กะถ่ายกับลูกสาว มื้อนี้คิดฮอดแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย มาคืนนี้ก็กอดหอมเพิ่นจนไห้อะ <laughs> หอมจนไห้คืนนี้ก็ได้ คืนนี้เนาะ โอเคพี่น้อง ไปแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วเนาะป้าลุงเนาะ ลุงเนาะ ไปแล้ว หั้นเด้ หั้นเด้
สบายดีพี่น้อง
ไป ไป ไป